หลักสูตรการบัญชีวิสาหกิจชุมชน ผู้รับผิดชอบหลักสูตร อาจารย์นิธิภักดิ์ กะทิศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามค่ะ สำหรับหลักสูตรนี้นะคะ มีหลักการและเหตุผลเนี่ยเกิดขึ้นมาจากการดำเนินงานของวิสาหกิจชุมชนในปัจจุบันเนี่ยค่ะ มักจะประสบปัญหาด้านการบริหารจัดการการเงิน เนื่องจากผู้จัดทำบัญชีเนี่ยค่ะมีความรู้ด้านการบัญชีไม่เพียงพอทำให้การบริหารจัดการการเงินการบัญชีของกลุ่มเนี่ยเป็นไปอย่างไม่มีประสิทธิภาพ ส่งผลทำให้การเข้าถึงแหล่งทุนเนี่ยเป็นไปอย่างจำกัด รวมทั้งไม่สามารถทราบถึงผลการดำเนินงานของกลุ่มเนี่ยว่าก่อให้เกิดผลกำไรหรือว่ารายได้อย่างแท้จริงหรือไม่ ซึ่งนะคะวัตถุประสงค์ของหลักสูตรนี้เพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับการจัดทำบัญชี การจัดทำงบการเงินของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน และเพื่อให้สามารถบันทึกบัญชีรายการของกลุ่มเนี่ยได้ ซึ่งในหลักสูตรนี้จะประกอบไปด้วย สี่ หน่วยเรียน หน่วยเรียนที่หนึ่งนะคะเป็นเรื่องของการดำเนินงานของวิสาหกิจชุมชน หน่วยเรียนที่สองเป็นเรื่องของความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการบัญชี หน่วยเรียนที่สามเป็นเรื่องของการบันทึกบัญชีของวิสาหกิจชุมชน และหน่วยเรียนสุดท้ายนะคะเป็นเรื่องของการปรับปรุงบัญชี และการจัดทำงบการเงินของวิสาหกิจชุมชนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ